เมื่อกลับจากกอกแสนหวาน พลอยพทูก็ต้องสวมบทบาทคนรักกึ่งคนรับใช้ขององศาตามเดิม และเห็นจะเป็นครั้งแรกหลังเลิกเรียนที่เธอได้มีโอกาสไปกินไอศครีมร้านโปรดกับภูบดินทร์หลังต้องไปทำงานชดใช้หนี้สิน แต่ก็มีเวลาให้เขาอย่างจำกัด เพราะองศาขีดเส้นเอาไว้ให้เธอเสร็จสรรพ ตารางเรียนก็อยู่ในมือของเขาเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวตักไอศครีมเข้าปากและเลียดมันช้าๆ ตาจับจ้องใบหน้าหล่อเหลาของคนตรงหน้าแล้วสะท้อนใจ ชาคริตพูดถูก เธอเฉมเชยเกินไปเมื่อเทียบกับคนรัก พรุ่งนี้พี่ได้รับเชิญไปงานวันเกิดรุ่นน้องไปด้วยกันนะ เออ หญิงสาวอึกอัก เพราะตอนนี้เธอไม่ได้มีอิสระมากพอจะทำอะไรตามใจได้เหมือนเมื่อก่อน จนกว่าเธอจะหมดหนี้สินกับองศา ไปด้วยกันนะ เราไม่ได้ไปงานแบบนี้พร้อมกันมาตั้งนานแล้ว งานไฮโซไฮโซแบบนี้พี่ก็ไม่ถนัดนักหรอก แต่น้องเขาอุตส่าห์มาเชิญด้วยตัวเอง มีพลอยไปด้วยพี่จะได้หาทางแวบออกมาง่ายๆ ชายหนุ่มบอกเหตุผล หญิงสาวนิ่งคิด เพราะไม่รู้ว่าองศาจะอนุญาตหรือไม่ ขอพลอยดูก่อนนะคะ แต่จะพยายามไปให้ได้ ไม่รู้อาจารย์เขาจะว่ายังไง ยังไงก็รีบบอกพี่แล้วกัน พี่จะได้แวะมารับ ภูบดินทร์บอกแล้วตักไอศครีมเข้าปาก หญิงสาวรับคำ พลิกข้อมือดูนาฬิกา เมื่อเห็นเวลาผ่านไปนานแล้วจึงรีบกินจนหมด ต้องไปแล้วนะพี่ภู รีบขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ อาจารย์ค่อนข้างตรงเวลา อีกอย่างพลอยมีงานบ้านต้องทำอีกเยอะแยะเลยจ้ะ หญิงสาวคว้ากระเป๋าขึ้นมาสะพายไหล่ ภูบดินทร์จึงจ่ายเงินแล้วอาสาไปส่ง อย่าเลย งานพี่ภูก็ออกเยอะ อีกอย่างมันคนละทางด้วย ไม่ต้องห่วงพลอยหรอกนะ บายนะ หญิงสาวโบกมือลาแล้วเดินลับตาไปอย่างรวดเร็ว ภูบดินทร์มองตามอย่างสงสัยกับท่าทางแปลกๆของแฟนสาว แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้น และวันนี้ก็ตั้งใจจะไปซื้อชุดใหม่สำหรับไปงานวันเกิดรุ่นน้องไฮโซสาว ลูกสาวเจ้าของร้านเพชรชื่อดัง เพราะคงมีแต่พวกไฮโซทั้งหลายแหละ อย่างน้อยการแต่งกายของเขาก็ไม่ควรจะเลวร้ายเกินไปนัก เพราะงานนี้พี่มาต้องมาแน่ เขาเกลียดสายตาดูแคลนของพี่มาที่สุด สักวันเถอะ เขาจะต้องเอาชนะสายตานั่นให้ได้เลย พลอยปทูรีบกลับมาบ้านแต่วัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ช้ากว่าองศา ที่คลุกตัวในห้องทำงานส่วนตัวจนเย็น เธอกะเวลารอให้องศาอารมณ์ดีๆ จึงค่อยๆเดินไปหาเขาถึงที่ พร้อมของว่างเอาใจ เขากำลังจ้องมองเธออยู่ตั้งแต่เดินเข้ามาด้วยอาการสงบเสงี่ยม จนเธอทรุดตัวลงดั้งเก้าอี้ด้านตรงข้าม คุณองศา ว่าไง ชายหนุ่มถามด้วยสีหน้าราบเรียบไม่อาละวาดไม่จิกกัดเธออย่างเคย มันทำให้เธอรู้สึกอึดอัด อยากให้เขากลับไปเป็นคนเดิมโดยเร็วที่สุด อย่างน้อยก็ดีกว่าตอนนี้ ฉันมาขออนุญาตไปงานวันเกิดเพื่อน ไปสิ ฮะ ว่าไงนะ คราวนี้หญิงสาวอ้าปากหวออย่างคาดไม่ถึงว่าเขาจะอนุญาตให้เธอไปอย่างง่ายดาย ไม่ถามหรอว่าฉันจะไปงานวันเกิดใคร ถามทำไม เพื่อนที่เธอว่าฉันจะไปรู้จักหรอ คำตอบของเขาแทนที่จะทำให้เธอฉุนจนทำแก้มป่องๆให้เขาเห็น แต่พลอยประทูกลับยิ้มกว้างแล้วหัวเราะออกมาอย่างพอใจ เพราะอยากให้เขากลับเป็นแบบเดิมเต็มที ดีกว่าบึ้งตึงไม่พูดไม่จาจนเธออึดอัด นึกว่าจะทนเงียบไม่แขวะกัดฉันได้นานแค่ไหน แต่ก็ดีนะ เป็นแบบนี้ดีกว่านั่งหน้าบึ้งเยอะเลย ขอบคุณมาก ฉันจะรีบไปรีบกลับ พลอยประทูยิ้มกว้างแล้วขอตัวออกไป อารมณ์ดีขึ้นเป็นกอง เพราะไม่ต้องหาเหตุผลมาบอกภูบดินทร์ถึงสาเหตุที่ไปไม่ได้ องศามองตามร่างบางไป ถอนหายใจหนักหน่วง ใบหน้าของเขาเศร้าหมองอย่างที่ตัวเองก็หาสาเหตุของมันไม่เจอ รู้แต่ว่าเขาเกลียดนักเวลาที่พลอยประทูทำหน้าระรื่นยามพูดถึงคนอื่น ส่วนพลอยประทูเมื่อได้รับอนุญาตจากเจ้าหนี้จึงโทรบอกภูมิบดินทร์พอรู้ว่าเขาออกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ รอยยิ้มกว้างเมื่อครู่ก็ค่อยๆหยุดลง เธอมีเสื้อผ้าตัวเก่งไม่กี่ตัว แล้วมันก็ผ่านการใช้งานมาตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี เธอไม่ถนัดใส่ชุดกระโปรงเพราะรู้สึกถึงความไม่คล่องตัว ดังนั้นชุดที่มีในตู้จึงเป็นเสื้อยืดกับกางเกงยีนส่วนมาก เฮ้ย หญิงสาวถอนหายใจขณะเลือกเสื้อผ้าที่คิดว่าดีที่สุด เมื่อเห็นว่าไม่มีแน่ๆจึงต้องขอพึ่งบันทิกา และฝ่ายนั้นก็เต็มใจให้เธอยืมชุดมา หวังว่าคงพอถูไถไม่ให้ภูบดินทร์ได้อายใคร พลอยประทูมองตัวเองในกระจกเงา ร่างเล็กในชุดเดรสสีครีม ตัวเสื้อเป็นแบบแขนกุดกระโปรงยาวเลยเข่ามาเล็กน้อย ดูสวยน่ารักสมวัย ตอนแรกเธอจะมัดผมหางม้าตามเดิม แต่บันทิกาส่ายหน้าแล้วช่วยไดผมให้เหยียดตรงถึงกลางหลัง แล้วแต่งหน้าจัดกว่าที่เคย ทำให้ใบหน้าจืดชืดมีสีสันขึ้นมาบ้าง อย่านะ บันทิการ้องห้ามเมื่อเพื่อนรักกำลังจะหยิบแว่นขึ้นมาสวม ฝ่ายนั้นทำหน้างงๆ ถ้าไม่ให้เธอใส่แว่น เธอก็คงเดินชนนั่นชนนี่ให้ขายหน้า บันทิกาลุกไปหยิบคอนแทคเลนส์มาให้ พลอยประทูเอ่ยขอบคุณ รับมาใส่แล้วมองตัวเองในกระจกอย่างพอใจ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น หน้าจอโชว์ชื่อของภูบดินทร์ รอยยิ้มเขินๆจึงปรากฏขึ้น รีบไปเถอะอย่าเพราะเทพบุตรของเธอมาแล้ว รับรองเลยว่าเขาต้องตะลึงแน่ บ้า พลอยประทูหน้าแดง เอ่ยขอบคุณบันทิกาอีกครั้ง แล้วเดินลงจากหอพักไป ภูบดินทร์นั่งรอเธออยู่บนม้าหินอ่อน เขาหันกลับมามองตามเสียงเรียก ร่างบางในชุดกระโปรงและไม่ได้สวมแว่นสายตา ทำให้ร่องรอยพอใจปรากฏชัดในหน้า แล้วชี้ไปที่รถยนต์คันหนึ่ง รถใครเหรอ ของเพื่อน มันให้ยืม ชายหนุ่มเดินอ้อมไปเปิดประตูรถให้ หญิงสาวก้าวขึ้นตาม มองร่างหนาในชุดเสื้อเชิ้ตมีสูทแบบทันสมัยทับ แล้วอมยิ้มมองเพลิน หล่อจัง หญิงสาวเอ่ยชมตรงๆ แล้วหลุบสายตามองตัวเอง ดูดีกว่าพลอยเยอะเลย ตรงไหนเล่าก็เหมือนกันนั่นแหละ วันนี้พลอยสวยที่สุดเลยรู้ไหม ชายหนุ่มเอื้อมมือมาโคลงศีรษะเธอเบาๆ ทั้งที่ก็หนักใจอยู่เหมือนกันว่า การพาพลอยประทูไปด้วยจะยิ่งทำให้พริมาดูถูกเขาขึ้นหรือเปล่า ชายหนุ่มสลัดความคิดเหลวไหลออกไปจากหัว จากนั้นจึงหันไปให้ความสนใจกับรถราบนท้องถนน จนกระทั่งมาถึงบ้านหลังใหญ่ที่เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยง รถราวิ่งเข้างานขวักไขว่ ความงดงามหรูหราทำให้พลอยประทูอุทาน โห รุ่นน้องพี่รวยขนาดนี้เลยเหรอ รวยมาก ที่บ้านทำกิจการหลายอย่าง พี่ไม่อยากมาหรอก แต่น้องเขาอุตส่าห์มีการ์ดเชิญมาด้วยตัวเอง ก็เลยต้องมา อยู่กินอะไรสักหน่อยเราค่อยแวบกลับ ภูบดินทร์บอก จอดรถลงแล้วก็เปิดประตูให้ พลอยประทูลงจากรถ กวาดสายตามองไปรอบๆงาน เธอไม่เคยมางานวันเกิดแบบหรูหราอย่างนี้มาก่อน เพราะเพื่อนที่เธอคบหาส่วนมากก็อยู่ในระดับเดียวกัน วันเกิดฉลองด้วยการกินหมูกระทะพร้อมหน้าพร้อมตาก็หรูที่สุดแล้ว
เมื่อเข้ามาในงาน ตอนแรกพลอยประทูคิดว่าตัวเองแต่งตัวดูดีแล้ว แต่เมื่อเทียบกับสาวๆที่ทยอยกันเข้างานมา เธอชิดซ้ายจนตกขอบไปเลย กลายเป็นว่าการแต่งตัวของเธอดูซอมซ่อที่สุด จนต้องหันมามองคนข้างๆอย่างเกรงใจ แต่ภูบดินทร์ยังวางหน้าเฉย แต่แขนเธอให้เข้าไปในงานด้วยกัน พี่ภูนึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะคะชยารินผู้เป็นเจ้าของงานปรี่เข้ามาหาด้วยความดีใจ หากแล้วรอยยิ้มก็ค่อยๆจางลง เมื่อเห็นว่าเขามีคู่ควงมาด้วย มีความสุขมากๆนะน้องริน ชายหนุ่มยื่นกล่องของขวัญให้ เมื่อเห็นเจ้าของงานมองมาที่พลอยประทูจึงแนะนำ แฟนพี่เองจ้ะพลอยประทู ชยารินส่งยิ้มบางๆไปให้ แต่ไม่คิดจะยกมือไหว้ อารมณ์ขุ่นมัวจนไม่อยากจะทักทายชายหนุ่มต่อ เพราะเขาเป็นผู้ชายที่เธอแอบปลื้ม ทั้งที่รู้ว่าฐานะเขาไม่ดี เธอไม่เห็นเขาควงใครให้เห็นมาก่อน จึงคิดว่าเขาคงโสดอยู่ แต่วันนี้เธอก็เจอกับความผิดหวัง เจ้าของงานเชิญให้เขาเข้าไปข้างใน ใบหน้างามเชิดสูงขึ้น รีตามองพลอยประทูด้วยประกายตายิ้มเยาะ ผู้หญิงอย่างนี้ไม่คู่ควรกับภูบดินทร์เลยสักนิด เป็นอะไรจ๊ะลิน หน้าบูดเชียว พริมากับแอนนาเดินเข้ามาในงานพร้อมกัน สวมกอดชยารินหอมแก้มซ้ายขวาทักทาย แล้วยื่นกล่องของขวัญให้ สร้อยข้อมือประดับเพชร พี่เลือกด้วยตัวเองเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะพี่พรีม ชยารินยิ้มกว้าง มองกล่องของขวัญอย่างพอใจ ของพี่กระเป๋าคอลเลกชันใหม่จ้ะ รับรองว่าที่เมืองไทยยังไม่มี แอนนายื่นให้แล้วมองเข้าไปในงาน เหมือนจะเห็นหลังภูบดินทร์แวบๆ แอนนามุ่นคิ้ว เธอรู้มาว่าอดีตคนที่เธอเคยชอบ ทำงานอยู่บริษัทของพริมา และรู้มาอีกด้วยว่าชยารินคิดยังไงกับภูบดินทร์ ค่ะ มากับแฟน ท่าทางกระจอกเชีย ชยารินเบ้ปาก พริมาผุดรอยยิ้มหยันแล้วหัวเราะ คนกระจอกก็ต้องคู่กับคนกระจอกนั่นแหละลิน อย่าไปสนใจเลย พริมายักไหล่ หากแล้วเมื่อเห็นท่าทางจ่อยๆของชยาริน จึงหรี่ตาแล้วถาม อย่าบอกนะว่าชอบในนั่น เออ ฮะ นึกว่ามีแต่เยแอนนาที่ตาต่ำคนเดียว เธอก็อีกคนเหรอ พริมาเหยียดริมฝีปากดูแคลน แอนนาตวัดค้อนให้แล้วเอ่ยแก้ เธอเห็นไหมล่ะ ว่านอกจากองศากับเพื่อนของเขาแล้ว ภูบดินทร์ก็น่ากินที่สุด ใช่ค่ะ พี่ภูทั้งหล่อทั้งเก่ง รินไม่มองคนที่ฐานะหรอกค่ะ เสียดายมีแฟนแล้วก็ไม่บอก เมื่อพูดถึงภูบดินทร์ประกายตาของชยารินแพลวพราว พริมาเดาะลิ้นมีเลศในแล้วเอื้อมหน้ามาใกล้ๆ ก็แย่งมาสิ ท่าทางเขารักกันออกค่ะ ชยารินถอนหายใจแต่พริมาใช้นิ้วชี้ยกขึ้นมาปิดปากและส่ายหน้า ของแบบนี้มันไม่แน่หรอกจ้ะ ตามพี่มา พริมาฉุดข้อมือชยารินให้เดินเข้าไปในงาน ภูบดินทร์ทักทายเพื่อนร่วมงานเสร็จแล้ว จึงเดินไปตักอาหารมาให้พลอยปทูที่นั่งรออยู่บนโต๊ะหลบมุมอยู่อีกด้านหนึ่ง เสียงดนตรีคลึกครื้นหลายคนออกไปเต้นกันสุดเหวี่ยง หิวไหม เขาวางจานอาหารลงตรงหน้าเธอ แล้วทรุดตัวลงนั่งตาม ยังไม่ทันที่ส้อมในมือจะจิ้มลงไปในขนม สามสาวก็ปรี่เข้ามาทักทาย มันนั่งหลบมุมทำไมตรงนี้ล่ะคะภู ออกไปสนุกกับเพื่อนๆทางนั้นดีกว่า แอนนาฉุดแขนเขาให้ลุกขึ้นแล้วหันมาหาพลอยปทู มาด้วยกันสิคะ ชยารินกำลังจะเปิดฟอร์เลย ตามสบายเลยค่ะ ขอฉันนั่งมองตรงนี้ดีกว่า พลอยปทูปฏิเสธ เพราะเธอเต้นรำไม่เป็น อีกอย่างก็ไม่รู้จักใครเลยสักคนนอกจากภูบดินทร์ ได้ยังไงล่ะคะ มาด้วยกัน ชยารินขยันขยออีกคน พลอยประทูเกรงใจจึงลุกตามไป เมื่อพิธีกรบนเวทีซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าของงานบอกว่าได้เวลาที่ชยารินจะต้องเปิดฟอร์แล้ว หญิงสาวจึงหันมาหาภูบดินทร์ เปิดฟอร์กับลินนะคะ พี่ภู ไม่เหมาะมั้ง ชายหนุ่มแบ่งรับแบ่งสู้แล้วหันมาหาพลอยประทู พี่พลอย คงไม่ว่านะคะ ชยารินหันมาถาม พลอยประทูจึงรีบบอก ตามสบายเลยจ้ะพี่ภูไม่ต้องห่วงพลอยหรอก ภูบดินทร์พยักหน้ารับ แล้วเดินตามหลังชยารินไป พลอยประทูยืนคว้าง พริมากับแอนนาจึงชวนเธอไปนั่งรวมกลุ่มกับเพื่อนๆของเธอ แต่ละคนแต่งกายหรูหรา สวมเครื่องเพชรแพรวพราว แต่ก็สมตัว ทุกคนพูดถึงของแบรนด์เนมและการไปเที่ยวต่างประเทศ ทำให้เธอต้องนั่งตัวลีบ เพราะไม่มีอะไรจะคุย คุณพลอยล่ะคะ ใช้กระเป๋ายี่ห้ออะไร พริมาหันมาถามบ้าง หญิงสาวก้มมองกระเป๋าถือในมือ ราคาแค่สามร้อยกว่าบาท จึงยิ้มเจื่อน ไม่มียี่ห้อหรอกค่ะ ซื้อหน้ามหาลัย อุ๊ยตาย ของพวกนั้นมันใช้ได้ถึงสามวันล่ะคะ นึกว่าถือไปถือมาของในกระเป๋าหล่นกระจายแล้วก็อายแย่เลย แอนนาปิดปากหัวเราะ เช่นเดียวกับสาวๆในโต๊ะนั้น พี่มายิ้มเหยียด หันไปทางฟลอร์เต้นรำ เจ้าของงานเต้นรำพลิ้วไหว ในจังหวะสโลซบกับภูบดินทร์ คนอื่นๆเริ่มทยอยกันออกไปเต้นบ้าง คู่นั้นดูเหมาะสมกันจังนะคะ คุณพลอยว่าไหม พริมาถามขึ้นด้วยสีหน้าใสซื่อ ทำเป็นไม่รู้ว่าอีกฝ่ายกับภูบดินทร์มีความสัมพันธ์อย่างไรต่อกัน คุณเป็นเพื่อนภูยังไงก็ช่วยช่วยเชียร์สองคนนี้หน่อยนะคะ ดูสิ น่ารักเหมาะสมกันจะตาย คนหนึ่งก็หล่ออีกคนก็สวย แอนนาผสมโรง แล้วกวักมือเรียกเพื่อนชายคนหนึ่งให้เข้ามา ฉันจะออกไปเต้นรำ ไม่อยากให้คุณพลอยประทูนั่งเหงาคนเดียว นายช่วยอยู่คุยเป็นเพื่อนเธอ หรือจะชวนออกไปเต้นรำด้วยก็ได้ แอนนาลุกขึ้น มือลูบเบาๆไปบนท่อนแขนกำยำ แล้วขยับหน้ามากระซิบ พามันออกไปเต้นรำที ทำยังไงก็ได้ให้มันขายหน้าที่สุด ฮะ เถอะน่าแล้วจะให้รางวัล คืนนี้ แอนนาส่งยิ้มยั่วไปให้ คนรับคำสั่งจึงยิ้มสื่อความในตอบ แล้วหันมาหาพลอยประทูผู้หญิงที่เขาเห็นว่าจืดชืดที่สุด ไปเต้นรำกันไหมครับ พวกคุณอย่าลำบากเลยค่ะ ฉันเต้นไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวทำให้คุณขายหน้าเปล่าๆ หญิงสาวปฏิเสธ แต่ทุกคนก็ช่วยกันคะยั้นคะยอ จึงจำใจต้องลุกตามเขาไป ภูบดินทร์คิ้วขมวด เมื่อเห็นหญิงคนรักเดินตามผู้ชายคนหนึ่งมาถึงฟลอร์เต้นรำ ท่าทางของเธอเงอะเงอะงะงะ จนชยารินอดหัวเราะไม่ได้
แฟนพี่ภูนี่คะ เหมือนจะเต้นรำไม่เป็น พลอยเขาไม่ชอบเต้น ชายหนุ่มบอกเสียงห้วน นึกฉุนขึ้นมาบ้าง ที่พลอยปทูยอมออกมาเต้นรำทั้งที่เต้นไม่เป็น โดยเฉพาะตอนนี้จังหวะดนตรีเร็วขึ้น สองขาของพลอยปทูก้าวตามไม่ทัน จนดูเหมือนตัวตลก เรียกเสียงหัวเราะจากชยารินกับแอนนา เมื่อสบไปทางพริมาที่มองตอบเย้ยหยัน ก็ยิ่งทำให้เขาอับอาย สาวเจ้าจงใจขยับมาใกล้ แล้วขอเปลี่ยนคู่กับชยารินชั่วคราว ตอนนี้เธอจะกลายเป็นคู่เต้นรำกับเขาแทน พริมาหัวเราะขึ้นมาอีกครั้ง แล้วปลายตาไปมองพลอยปทู แฟนนายนี่ตลกดีนะ เต้นท่าปูไต่หรือไง เขาไม่ถนัด คุณเหรอที่บังคับให้เขามาเต้น ใครจะไปบังคับได้ พริมายักไหล่ และไม่ทันที่ใครในฟอร์จะคาดคิด จังหวะที่ชายหนุ่มร่างใหญ่ คู่ควงคนใหม่ของแอนนาสะบัดมือให้ร่างเล็กหมุน รองเท้าส้นสูงที่ปกติไม่ค่อยได้ใส่ ก็พาร่างเธอหมุนติ้วคว้างไปมาจนล้มแมะไม่เป็นท่า พริมาปิดปากหัวเราะ ตาหรี่มอง จากนั้นเสียงหัวเราะของใครต่อใครก็ดังขึ้นคลื้นเคลง ภูบดินทร์ผละจากพริมาตรงเข้ามาหา ทว่าหญิงสาวสะบัดแขนเขาจนหลุด น้ำตานองหน้าแล้ววิ่งออกไป แต่ไม่ทันมองจนชนเข้ากับใครคนหนึ่ง แล้วเซล้มไปบนโต๊ะวางเค้กก้อนใหญ่ของชยาริน เค้กก้อนโตราดด้วยช็อกโกแลต จึงโปะลงมาบนศีรษะเธอเต็มๆ ตายละ พริมามองอย่างสมเพช พลอยปทูปัดเค้กหวานๆนั้นออกจากหน้า น้ำตาพรั่งพรูด้วยความอับอาย ภูบดินทร์เองก็ทำอะไรไม่ถูก ลึกๆในใจก็อายจนไม่อยากให้ใครรู้ว่าพลอยปทูมากับเขา แต่ขณะที่หญิงสาวทรุดตัวอยู่อย่างนั้นอย่างหมดแรง ใครคนหนึ่งก็เดินเข้ามาใกล้ และยื่นมือออกไปให้เธอจับ ท่ามกลางสายตาตกตะลึงของคนทั่วงาน องศา
พี่องศามางานรินด้วย ตายดีใจจัง ชยารินยิ้มปลื้ม เธอเป็นคนส่งการ์ดเชิญไปให้เขาด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่คาดหวังว่าเขาจะมา พริมาเองก็ตกตะลึง รีบผละออกจากภูบดินทร์ตรงเข้าไปหาเขาทันที ลุกขึ้นมาสิ อยากเป็นตัวตลกมากนักหรือไง เสียงห้าวออกคำสั่งที่เธอคุ้นชินดังขึ้น เรียกสติพลอยปทูให้ตื่น เธอส่งมือให้เขาฉุดตัวขึ้น แต่ขาเจ็บจนนิ้วหน้าตอนที่ล้มลงไปรองเท้าส้นสูงเกิดพลิกจึงทำให้เท้าแพลง ชายหนุ่มก้มมองข้อเท้าเธอแล้วตวัดแขนอุ้มร่างบางเดินดุ่มๆออกไปจากงาน องศาพริมาวิ่งตาม ในใจเดือดปุดๆด้วยความอิจฉา ผู้หญิงที่โชคร้ายที่สุดอย่างพลอยประทู กลายเป็นเจ้าหญิงขโมยซีนของคนทั่วงานไปได้อย่างไร เป็นยังไงบ้าง ชายหนุ่มเอื้อมหน้ามาถามเมื่อขับรถพาเธอออกมาพ้นจากบริเวณงานแล้ว ใบหน้าอ่อนเยาว์เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบขนมเค้ก ชิ้นส่วนช็อกโกแลตยังวางแปะบนศีรษะ เขาช่วยหยิบออกแล้วส่งทิชชู่ให้ หญิงสาวเอ่ยขอบคุณเขาเป็นครั้งแรกด้วยการถูหน้าตัวเองแรงๆ ราวกับจะให้ความอับอายหลุดติดออกมาด้วย ร้องไห้ทำไมก็แค่ชนขนมเค้กจนมันโปะมาบนหัว ชายหนุ่มย้อนถาม น้ำเสียงนั้นไม่ได้บ่งบอกถึงร่องรอยประชดประชัน แต่มันยิ่งทำให้เธอร้องไห้หนักขึ้น ฉันอาย อายแล้วไปทำไม งานระดับนี้มันเหมาะกับเธอเหรอ ชายหนุ่มเสียงดุตอนแรกไม่คิดสนใจอยากไปงานนั่นเลยสักนิด แต่อยู่ๆเขาก็แอบตามเธอมาจนถึงหอพัก ได้เห็นชายคนรักของพลอยประทูรับเธอออกไปด้วยกัน และเป็นบ้านของชยารินรุ่นน้องลูกสาวเพื่อนแม่ เขารีรออยู่ด้านนอก แล้วก็ตัดสินใจเข้ามางานในที่สุด ฉันไปกับพี่ภู ผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนเธอเหรอ องศาจำภูบดินทร์ได้ว่าเป็นผู้ชายที่เคยปะทะคารมกัน ใช่ เขาน่าจะปกป้องเธอได้มากกว่านี้นะ องศาปลายตามองคนนั่งข้างๆ ไม่รู้ว่าจะเห็นใจหรือสมเพชดีกับสภาพของเธอ องศาจอดรถหน้าร้านเสื้อผ้าสุดหรูร้านหนึ่ง แล้วสั่งให้เธอลงไป เขาลงตามมาฉุดข้อมือบางให้ตามเขาไป ทันทีที่เห็นหน้าองศาเจ้าของร้านก็ตาโต คุณองศาต้องการอะไรแบบไหนคะ พิลาดลักษณ์เจ้าของร้านรีบเอ่ยถาม ร้านนี้เป็นร้านระดับไฮคลาสที่มีเฉพาะคนเด่นดังและรวยจริงเท่านั้น ถึงจะย่างกลายเข้ามา ชารินีแม่ขององศาก็เป็นลูกค้าประจำของร้านเธอ หาเสื้อผ้าให้ผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนหน่อย รีบด้วยนะ ฉันหิวข้าวไม่มีเวลามาก องศาออกคำสั่งเสร็จก็เดินไปนั่งรออีกมุมหนึ่ง เจ้าของร้านมองหน้าพลอยประทูอย่างไม่แน่ใจ สภาพเปื้อนทั้งเค้กทั้งน้ำตาของคนตรงหน้าดูไม่จืดเลยสักนิด คุณองศาแต่ฉัน พลอยประทูละล้าละหลัง เธอไม่มีเงินจ่ายค่าชุดพวกนี้แน่ หรือถึงเขาจะใจดีออกให้ก่อน ก็ไม่รู้ว่าทำงานใช้หนี้อีกนานแค่ไหนถึงจะพอ ชายหนุ่มโบกมือไล่แทนคำตอบ สีหน้าบอกความรำคาญ ทำให้เธอไม่กล้าขัด เชิญทางนี้ค่ะ เจ้าของร้านเชื้อเชิญ จะอย่างไรก็ช่างเถอะ รีบทำตามคำสั่งขององศาจะเป็นการดีที่สุด รายนี้อารมณ์ร้ายและไม่ชอบรอคอยอะไร